สวัสดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องต้นสมภพนะครับ เดี๋ยวผมเช็คเฟรมกล้องเช็คแบตอะไรก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หัวข้อคลิปที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้นะครับก็คือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือซาแรมเนาะซาแรมก็คือผ้าที่เอาไว้กรองแสงนะครับ ทุเรียนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะตรงนี้คือทุเรียนอายุยังไม่1ปีนะครับแปลงนี้คือผมปลูกเมื่อ ถ้าใครเป็นแฟนช่องน่าจะจำได้เนาะผมปลูกเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้วเนาะนะครับณตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยก็คือเดือนมีนาปี67นะครับก็เหลืออีกเดือนหนึ่งก็คือประมาณ11เดือนนะครับทุเรียนปลูกจากกิ่งข้าง150บาทนะครับ แนะนำร้าน 9,000 สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมไป ทำระบบน้ำมานะครับแล้วก็มีคนถามเรื่อง 9,000 นะครับก็ แนะนำไปหลายคนแล้วนะครับไม่ได้อะไรจากทางร้านเนาะนะครับ ร้านที่ซื้อ 9,000 ไซส์น่ารักน่ารัก150 บาทเนาะนะครับสวยเลยนะครับก็ คือร้านห้วยยางพันไม้นะครับ ทีนี้ ผมยังมีปัญหานิดนึงนะครับคลิปนี้ก็คือแบต <coughs> ไมโครโฟนผมจะหมดนะเดี๋ยวผมต้องพูดไประมัดระวังไปนะครับหัวข้อคลิปนี้คือการทำโคนทุเรียนนะครับแล้วก็การใช้ผ้าสแลมหรือผ้าตะข่ายนะครับแบบที่เพื่อนเห็นมาคลุมโคนเนาะนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูการเจริญเติบโตนิดนึงนะครับแล้วผมจะอธิบายวิธีการทำให้ทุเรียนเติบโตในลักษณะแบบนี้แล้วก็จบท้ายด้วย การคลุมสแลมเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงต้นทุนเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเมื่อดูการเติบโตนิดนึงนะครับ อย่างนี้เนาะ ทุเรียน11เดือนนะครับนี่ ต้นนี้อย่างนี้ที่เพื่อนเห็นอยู่นี่ก็เดี๋ยวจะต้องตัดแต่งยอดนะครับ3ยอดนี้ต้องให้เหลือยอดเดียวเนาะนะครับเดี๋ยวมีโอกาสทำคลิปให้นะครับเรื่องการตัดยอดทุเรียน ตอนนี้ไมโครโฟนผม แบตหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องใช้วิธีการคุยโดยไมค์ ของกล้องนะเพื่อนๆผมก็จะใช้วิธีตะโกนนิดนึงนะครับแล้วก็จะพูดตอนที่อยู่ใกล้กล้องนะครับจะไม่ได้ไปบรรยายที่ ใกล้ต้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเพื่อดูแบบนี้นะครับซาแรมที่อยู่ ตรงนั้นนะครับเมตรคูณเมตรนะครับผมซื้อมา22บาทนะครับ ที่แรก ใจผมคือต้องการคุมทั้งโคนเลยนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับมีปัญหาเรื่องหญ้า พอสมควรนะครับคือหญ้าขึ้นมากนะครับแล้วก็ เสียต้นทุนในการทำหญ้ามากนะครับอย่างรอบเนี้ย ผมให้คนมาถากหญ้าออกจากโคนเนี่ย โคนละ10บาทนะครับจากนั้นก็ ให้คนมาพนมโคนเนี่ยอีก10บาทนะครับรวมโคนนี้20บาทนะครับการทำโคนแบบนี้ก็อยู่ได้แค่เดือน2เดือนแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่า เราให้น้ำที่โคนต้นทุเรียนเนี่ยถ้าให้น้ำทุเรียนโตได้ดีหญ้าก็จะโตได้ดีเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกนะครับมันก็จะโตเร็วทั้งที่ณ ตอนนี้คือเดือนมีนา ก็คือใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะนะครับแต่ด้วยการที่เราให้น้ำได้ถูกต้องเนี่ยทุเรียนโตเร็วหญ้าก็โตเร็วเช่นเดียวกันนะครับก็ ลองเอาซาแรมมาคุมดูนะครับ เมื่อคุมซาแรมแล้วเนี่ย สักครู่นะเพื่อน เมื่อคุมซาแรมแล้วเนี่ยหญ้าตรงบริเวณที่เราคุมซาแรมเนี่ยจะขึ้นยากมากนะครับเผื่อๆปีหนึ่งจะไม่ขึ้นทีนี้เราต้องมาคำนวณต้นทุนดูนะครับซึ่งทุเรียน100ต้นแปลงเนี่ยคือทุเรียน120 ต้นโดยประมาณเนาะนะครับถ้าเราเสียอันเนี้ย โคนละ20 บาทผมก็จะเสียตังค์มา 2,000 กว่าบาทนะครับแต่มันอยู่ได้2 ปีถ้าเราประเมินดีๆผมคิดว่ามันคุ้มเนาะนะครับหญ้าตรงบริเวณที่สแลมคุมเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ ตรงด้านนอกนี่เราก็ใช้วิธีการตัดได้ถอนได้ถากได้พ่นยาฆ่าหญ้าได้นะครับแม้แต่โคนต้นก็พ่นยาฆ่าหญ้าได้แต่ว่ายาฆ่าหญ้าเวลาเราจ้างเวลาเราพ่นหรือจ้างคนมาพ่นเนี่ยทั้งหมดมีต้นทุนหมดนะครับ การทำทุเรียนของผมผมทำแบบง่ายๆเนาะนะครับแต่ขอให้ได้ผลดีนะครับ แล้วการคุมสแลมอย่างเงี้ยนะครับมันมีปัญหากับต้นไหมผมมีต้นที่ปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับตอนนี้อายุ2 ปีละเผอิญแม่เอามาคุมเอาสแลมมาคุมเนี่ยกันไก่เขี่ยนะครับไก่ของเพื่อนบ้านมาเขี่ยโคนทุเรียนก็เอาสแลมมาคุมเราไม่ได้มองถึงเรื่องหญ้านะตอนนั้นนะครับ ก็โตดีไม่มีปัญหาอะไรแถมหญ้าตรงบริเวณที่สแลมไอ้ผ้าเขียวๆเนี่ยคุมไว้นะครับก็เกิดขึ้นน้อยนะครับการบริหารจัดการก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวเพื่อนไปดูการเติบโตแล้วก็อีกสักตรงนู้นเนาะข้างหลังนู้นเนาะเรียนอายุ11 เดือนนะครับทีนี้ หญ้ามีผลกระทบกับทุเรียนยังไงนะครับ สักครู่นะครับ หญ้ามีผลกระทบกับเดี๋ยวเพื่อนดูการเติบโตสักนิดหนึ่งเสียงผมก็จะเบาเนาะผมออกห่างกล้อง อายุ11 เดือนนะครับสองต้นนี้ อย่างนี้นะเพื่อน ผมต้องตะโกนนิดนึงนะครับ การเติบโต ประมาณนี้นะครับแปลงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับต้นที่เล็กกว่านี้ก็มีนะตอนนี้ก็กำลังฟื้นนะครับฟื้นด้วย ธาตุอาหารที่ผมจำหน่ายนะครับแล้วก็ ยาป้องกันแมลงทั้งชุดแบบที่ผมจำหน่ายนะครับแล้วก็ฮิวมิกเนาะนะครับเดี๋ยวผมเล่าการดูแลให้สักนิดนึงนะครับการดูแลที่ผม จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือการดูแลทุกแปลงของผมที่มีอยู่ในคลิปเนาะนะครับผมจะเล่าวิธีการไปนะครับแล้วก็ขายของบางส่วนนะครับถ้าใครต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ย สั่งมาซื้อมานะครับ แต่ถ้าใคร จะไปหาใช้เองนะครับหรือคิดว่าของผมแพงหรือ มีความรู้อยู่แล้วเนี่ยกระบวนการที่ผมพูดไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอากระบวนการที่เล่าให้ฟังเนี่ยไปหาใช้ไปหาผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดใช้เองได้เนาะนะครับวิธีการทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตเร็วนะครับ แปลงนี้นะการดูแลนะครับใส่ปุ๋ยทางดินทุก15 วันนะครับสำหรับแปลงนี้อัตราส่วนก็คือ1กำมือต่อต้นต่อเดือนนะครับหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมี12-36นะครับ ใส่ไม่เกินอายุไม่เกิน1ปีเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยไม่เกินเดือนละ2กำมือนะครับก็แบ่งใส่ทุก15 วันก็คือ1เดือน15 วันต่อ1กำมือนะครับแล้วก็ฮิวมิก1ช้อนโต๊ะนะครับต่อ ต้นต่อ 2 เดือนนะครับทางใบก็มียาป้องกันแมลงและธาตุอาหารสูตรมิก มีอยู่เท่านี้เนาะนะครับธาตุอาหารสูตรมิกก็ผมจำหน่ายอยู่ 3 ลิตร 750 บาทนะครับรวมส่งรวมเก็บปลายทางเป็นการจัดธาตุอาหารไว้ให้แล้วธาตุอาหารสูตรมิกมีหน้าที่นะครับลำเลียง อาหารจากดินไปที่ใบนะครับแล้วก็ ช่วยกำกับว่าธาตุอาหารที่ได้มาเอาไปแตกใบนะครับทุเรียนก็จะไม่หลงเหลือธาตุอาหารอยู่ในต้นเนาะไม่มีอาการโรคไม่มีอาการเฟ้อ แตกใบไวนะครับเมื่อแตกใบไวเสร็จสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเก็บแมลงให้ได้นะครับก็คือการพ่นยาป้องกันแมลงให้แม่นยำก็ผมก็จัดชุดจำหน่ายอีกนะครับ 1,850 บาท ในยาชุดนี้จะมียาอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ มี4กลุ่มยานะครับเราจะใช้วนกันไปนะครับที่มันแพงมันเยอะเพราะว่าต้องจัดทั้งชุดเลยชุดนี้ใช้วนเสร็จแล้วก็วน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 ในชุดนี้ไปได้เลย4ตัวเนี่ยวนเรียงคุณจะไม่ต้องไปร้านยาอีกนะครับปัญหาที่เรา พ่นยาป้องกันแมลงกันไม่ค่อยอยู่เนี่ยเพราะว่าคุณซื้อยาเป็นชนิดชนิด มีปัญหาแล้วจึงซื้ออย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ผลนะครับสิ่งที่ผมจัดไปคือจัดนำ รอบใบของแมลงและครอบคลุมแมลงทุกตัวของทุเรียนไปแล้วนะครับถ้าเราใช้ยาชุดเนี้ย ใบจะไม่ค่อยเสียเนาะเมื่อใบไม่เสียทำชั้นใบ ได้ครบทุเรียนจะโตเร็วนะครับหลักการคือแบบนี้นะครับใครสนใจอุดหนุนสินค้า ก็ทักมานะครับใครจะไปหาใช้เองก็ใช้หลักการแต่ถึงบอกนี่แหละไปจัด ธาตุอาหารไปจัดชุดยาเอาเองเอาฮิมิกตามท้องตลาดมาใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนนะครับผมก็ เอาของจากท้องตลาดนี่แหละมาขายเพื่อนแต่เป็นของที่ผ่านการทดลองแล้วนะครับเอามาจัดชุด เรียงการใช้นะครับผ่านการทดลองมาเป็นพันต้นเนาะเพราะของผมเองมี500นะครับเพื่อนในกลุ่มอีกหลายร้อยต้นเนาะเราก็จะมีการเทสกันว่าอ่ะเราจัดชุด ยาแบบนี้ใช้แบบนี้แล้วได้ผลเป็นยังไงถ้าเราได้ชุดยาที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ยทุเรียน 1-4 ปีเนี่ยสมมุติว่าปีแรกใช้แล้วดีเนาะ ปีต่อไปก็ใช้เหมือนเดิมจะไม่มีการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าทุเรียนตั้งแต่ปลูกถึงปีที่4เนี่ยกระบวนการเขาคือทำใบอย่างเดียวนะครับคือทำให้เขาเจริญเติบโตเท่านั้นนะครับประมาณนี้ ส่วนเรื่องของซาแรมนะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมเพิ่งนำเข้ามานะครับ ถือเป็นการทดลองด้วยแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูโคนต้นกันเนาะนะครับนี่ อย่างนี้นะครับ ความจริงนะถ้าเราผมมีงบนะที่แรกผมไม่นึกว่ามันจะเล็กอย่างนี้นะเพื่อนผมมีงบผมก็อยากจะได้ใหญ่แบบนี้นะครับแต่แม่เขาบอกแล้วเขาไปซื้อมาหน้ากว้างตอนเนี้ยอันเนี้ยมัน1เมตรตัด1เมตรก็คือเมตรคูณเมตรนะครับต้นทุนผม22บาทนะครับแม่เขาบอกแล้วว่าไอเนี้ยหน้ากว้างเนี่ย2เมตร ยาว1เมตรต้นทุน30บาทเดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องอีกแปลงหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะใช้แบบนี้ใช้ที่ใหญ่นะครับเพราะว่าความจริงอยากจะได้ ตรงทรงที่เขาพรวนดินไว้ตรงนู้นนะครับแต่ว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับจุดประสงค์ เดี๋ยวเพื่อนดูสักนิดนึงโซนนู้นยังไม่ได้คุมเนาะ ทุเรียน11เดือนนะครับ มันต้นใหญ่มันก็จะไม่ค่อย เข้าในเฟรมเนาะ อย่างนี้นะครับผมตะโกนนิดนึงเพื่อนๆ นี่ ผมดูเวลาก่อนว่าผมพูดไปกี่นาทีแล้วนะครับ โอเคนะครับ ทุเรียน 11 เดือนนะครับทำไม เนี่ยเพื่อนจะเห็นหน้าหญ้าขึ้นแล้วเพิ่งทำมายังไม่ได้อาทิตย์เลย เพราะน้ำที่เราให้ไปนะครับ ความสำคัญของ การที่เราทำหญ้าบริเวณโคนต้นคืออะไรนะครับ ผมไม่ค่อยคิดว่าหญ้าเนี่ยมันแย่งธาตุอาหารทุเรียนเท่าไหร่เนาะแต่ปัญหาของมันคือถ้ามันยาวขึ้นมาเนี่ยมันบังหัวน้ำเนี่ยมันทำให้หลักการให้น้ำของผมเนี่ยได้ไม่ ให้น้ำได้ไม่ถูกหลักนะครับหลักการให้น้ำของผมที่ดีของทุเรียนที่ทำให้ทุเรียนโตเร็วแบบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมถือว่าทุเรียนไซส์นี้โตเร็วเนาะคือรากทุกส่วนต้องได้น้ำหมายถึงถ้าเป็นทุเรียนเล็กเนี่ยผมจะให้น้ำแบบ วงแคบเฉพาะจุดหัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับจะเป็นหัวกระแทกลงนะครับแบบนี้อย่างนี้เหมือนล่มหุบอะครับ จากหัวน้ำก็จะกระแทกลงแบบนี้นะครับ สองต้นก็จะให้น้ำเฉพาะจุดเมื่อทุเรียนอายุ1 ปีนะครับสิ่งที่ต้องทำคือ หัวนี้เป็นหัวให้เฉพาะจุดหัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นวงกว้างนะครับเขาจะเหวี่ยงน้ำครอบคลุมนะครับ ก็จะให้น้ำได้พอดีกับที่ทุเรียนใช้ถ้าเพื่อนสังเกตเห็นนะตอนนี้นะครับหญ้าขึ้นอยู่ฝั่งนั้นนะครับฝั่งนี้ไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าหัวน้ำมันอยู่ด้านนู้นน้ำก็จะได้บริเวณเฉพาะไอ้ตรงแถวที่คุมซาแรมนี่แหละครับฝั่งนี้จะเห็นเป็น สีขาวๆเนาะนะครับ ตอนนี้ผมต้องปรับหัวน้ำแหละนะครับนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้จากคลิปนี้เนาะที่ทุเรียนโตเร็วนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับการให้น้ำที่ถูกต้องสำคัญที่สุดนะครับปุ๋ย ฮิวมิก ธาตุอาหารทางใบธาตุอาหารสูตรมิกตัวนี้เราเสริมเข้ามาถ้าเราทำครบองค์ประกอบอะไม่ว่าจะเป็นดินอะไรแปลงไหนก็จะทำได้แบบนี้นะครับซึ่งหลายๆคนก็มักจะ ค่อนข้างแอนตี้กับสิ่งที่ผมพูดเนาะเพราะ เราให้ความสำคัญกับดินกันมากจนเกินไปนะครับ เอาใหม่ผมพูดผิดนะครับเพราะเราให้ความสำคัญกับดินแล้วเราจัดการกับดินผิดวิธีเนาะนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับให้ความสำคัญ กับดินนะครับแล้วก็ปรับปรุงดินอยู่นั่นแหละแก้ดินผมก็มีความสงสัยว่าแก้อะไรครับดินมันมีปัญหาอะไรนะครับสิ่งที่ผมมองคือผมให้ความสำคัญกับดินเป็นอันดับหนึ่งดินในประเทศไทยนะครับเป็นดินที่มีคุณภาพดีแบบเรียกได้ว่าจะทั้งประเทศนะครับแผ่นดินทองอ่ะเพื่อนๆนะครับเมื่อมันมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับผมจะไม่ยุ่งกับดินเลยไม่ว่าผมจะปลูกที่ไหนไม่ว่าจะเป็นแปลงที่ปลูกก้นบ่อหรืออะไรก็ตามผมจะยุ่งกับดินให้น้อยที่สุดอย่างมากก็ใส่มูลสัตว์แค่นั้นเองนะครับที่เหลือเราบริหารจัดการนะครับก็ปุ๋ยนะครับฮิวมิกนะครับธาตุอาหารทางใบสูตรมิกแล้วก็ยาป้องกันแมลงเท่านี้ทุกแปลงนะครับผมก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เพื่อนในกลุ่มคืออะไรนะครับผมก็จะมีคนที่มือใหม่เลยนะครับอยู่ด้วยกันในที่ทำงานอย่างเงี้ยเขาอยากปลูก100 ฝาต้นนะเขาเข้าไปดูกันตั้งแต่ปลูกเลยเมื่อ2 ปีก่อนนะตอนนี้ทุเรียนสวยอย่างนี้หลักการทำงานก็คือทุกแปลงที่ผมทำนี่แหละครับ นั่งคุยกันเพื่อนเอาไปทำนั่งคุยกันเพื่อนเอาไปทำนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนวิเศษวิโสทำแบบที่ผมทำง่ายๆแบบนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูโคนต้นใกล้ๆกันนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะถ่ายคลิปต้นที่โตแล้วนะครับแต่มีซาแรมคุมโดยบังเอิญที่ว่าไอ้ไก่มันมาเขี่ยให้เพื่อนๆดูเนาะว่ามันโตดีแบบไหนเนี่ยเพื่อนจะสังเกตเห็นน้ำมันแค่เนี่ยเห็นไหมมันเปียกไม่ทั่วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนหัวน้ำนะครับจากหัวแบบนี้ หัวกระแทกในลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหม วงมันจะแคบทั้งสองหัวเลยทุเรียนเล็กตัวดีเมื่อทุเรียนอายุใกล้จะ1 ปีแล้วนะครับเราจะต้องเป็น ลึกคือวงแคบ1หัว อันนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหัวหมุนนะครับวงมันจะกว้างก็คือวงกว้าง1หัวเพราะรากเขาจากที่เคยลงลึกตามรูปของถุงดำที่ปลูกไปเนี่ยก็เป็นรากแผ่ออกมาแล้วนะครับ หลักการให้น้ำทุเรียนที่ดีที่สุดเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับอันนี้ไม่ว่าคุณจะปลูกที่ไหนหลักการนี้สำคัญนะครับเนี่ยทุเรียนที่สวยงามได้เพราะการให้น้ำเนาะ รากทุกส่วนของทุเรียนต้องได้น้ำนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ลาไปก่อน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ ผมก็จะขอพูดถึงตัวนี้ก็ได้นะครับผมก็จะขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสินค้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมทำคลิปนะครับหวังจะมีรายได้นะครับ จุนเจือครอบครัวนะครับ คลิปที่ผมคิดขึ้นมาผมก็อาจอยากจะแชร์สิ่งที่ปลูกตอนนี้ทุเรียนมีคนสนใจผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับทุเรียนผมปลูกทุเรียนเอง500ต้นนะครับผมทำคลิปตั้งแต่เริ่มปลูกจนตอนนี้คลิปช่องผมประมาณเกือบ2 ปีละก็ตามกับทุเรียนที่ผมมีนะครับเพื่อนๆจะถ้าติดตามช่องผมจะได้เห็นทุเรียน หลายๆไซส์นะครับแต่ยังไม่มีทุเรียนมีผลผลิตเนาะนะครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยนะครับเพื่อนๆจะมีประโยชน์มากนะครับสำหรับคนที่สนใจผมก็ต้องขายของด้วยนะครับเพราะว่าลูกผมก็เล็ก <laughs> ผมก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะครับบางส่วนก็เป็นประโยชน์บางส่วนขายของแต่ผมขายของกับเพื่อนๆอย่างยุติธรรมที่สุดนะครับเพราะว่าบอกทุกอย่างที่ผมทำเอา ของที่ขายที่ใช้เนี่ยมาให้ดูนะครับ จะใช้ไม่ใช้พิจารณากันเอาเองนะครับไม่ได้มีการหลอกลวงเลยราคาบอกที่คลิปตลอดนะครับหรือถ้าคลิปไหนลืมมีหลังไมค์มาถามหรือถามใต้คอมเมนต์ของ YouTube ผมจะบอกราคาทั้งหมดบอกปริมาณการใช้เพื่อสามารถที่จะเอาไป เทียบเอาเหมาะไหมชอบไหม คุ้มค่าไหมได้เลยไม่มีการหมกเม็ดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมยุติธรรมกับคนดูกับแฟน YouTube ที่สุดนะครับแต่ถามว่า บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงขายของไหนว่าจะให้ความรู้ ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าโลกนี้ไม่มีของฟรีนะครับ ผมให้ความยุติธรรมคือให้ความรู้ขายของไปด้วยนะครับเพื่อนๆบางคนอยากได้ความรู้คุณเอาความรู้ไปฟรีๆได้อย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องมาแยกแยะในคลิปเอานะครับบางคนบอกโอ้อยากจะอุดหนุนกันอยากเป็นกำลังใจให้กันหรืออยากใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วดีอ่ะคุณก็ซื้อของไปนะครับ ไอ้คันว่า เข้ามาดูอยากได้ไม่มีขายของเลยอยากจะได้แต่ความรู้ ของฟรีแบบนี้ไม่มีในโลกนะครับ คนเราอยู่ในโลกใบนี้ต้องแบ่งปันกันนะครับเหมือนผมแบ่งปันความรู้ผมขายของ มันเวทกันไม่ใช่ว่าเปิดคลิปมาขายของอันนี้ไม่มีในช่องผมนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ ขอให้กรุณาทำความเข้าใจในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับคนเราอยู่ในโลกใบนี้ เราอยู่กันในความเป็นจริงเนาะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นสมภพด้วยนะครับก็ตอนนี้ Subscribe อยู่ประมาณ 16,000 แล้วนะครับอยากจะได้สัก 20,000 ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่ ตอนเนี้ยเดือนมีนาปี 67 เนาะนะครับ ก็ ปีหน้าผมเริ่มจะตั้งเป้าทำทุเรียนเอาผลผลิตแล้วนะครับ ก็จะมีการนำเสนอวิธีการเตรียมต้นนะครับ วิธีการคำนวณผลผลิต ว่าเราต้องการเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่ทำยังไงวางแผนยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีในช่องเรื่อยๆ แล้วก็จะมีตั้งแต่การทำผลผลิตไปนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมทำช่องนี้ปีแรกเนี่ยทุเรียนผมก็ไซส์แบบนี้แหละครับ ผมพูดไว้ว่าทุเรียนผมจะเอาผลผลิตในตอนปีที่3นะครับ ณ ตอนนี้มีบางแปลงแล้วนะครับ ที่เข้าอายุ2ปี6เดือน แต่ไซส์มันได้แล้วนะครับ ผมจะวางแผนเอาผลผลิตแล้วในปีอีกปีหนึ่งก็ต้องเตรียมตัวล่วงหน้านะครับ ก็คือตามที่ผมเคยพูดไว้ ซึ่งตอนคลิปที่ผมเคยพูดไว้ณตอนนั้นน่ะ ผมจำได้มีคนหัวเราะอยู่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมก็หัวเราะก็หัวเราะ แต่ณตอนนี้เวลานั้นมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามไปพร้อมกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ